สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว เสียงเจ้าเจ้าจากสาวพิมพ์อุดร ทู ยู เค พี่น้องจ้า เอ่อ <coughs> มามีหยังเนาะค่ะพี่น้องเอ่อมามื้อนี้ก็ สาวพิมพ์ก็สิมาส่วนพี่ส่วนน้องเนาะค่ะไปเอาบุญนำกันนะพี่น้องจ้า เอ่อ สิไปวัดจ้า <laughs> สิบปีสี่ศาสตร์นะคะ อันบ่ได้ไปวัดจักเทื่อนะคะไปเทื่อหนึ่งอยู่ไปกลับไปเมืองไทยนะคะ <laughs> วันนี้แหละเนี่ยเที่ยที่สอง ได้ยังไปวัดสาวพิมพ์ว่าตินี่ล่ะจ้ามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งจ้ามา เป็นสังฆทานน้อยๆนะคะสาวพิมพ์เฮ็ดสังฆทานน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็สิเอาใส่ถุงนี่แหละค่ะ <laughs> ไปก็ไปตั้งนั่นโลดนะคะแต่ว่าอั่นสิได้สิสิได้ซื้อเอาน้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำจักแพ็คหนึ่งนะพี่น้องค่ะ ก็สิมีเอ่อ เอ่อน้ำยาซักผ้าเนาะค่ะเนาะน้ำยาซักผ้าเนาะ <coughs> เอ่อ แนวใส่กาแฟพี่น้องค่ะ น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ มีน้ำตาลนำ ของของกิน ของกินของใส่เนาะค่ะเนาะ ก็สิมีเอ่อ ชาเนาะค่ะเนาะ มีชานำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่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  บ่หวือหวาปานใดเนาะค่ะ <laughs> ธรรมดาธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ทางสังฆทานจัดเอาเนาะค่ะเนาะอยากเอ่อ อยากใส่หยังเฮากินยังไงเนี่ยเฮาใส่ยังไงเฮาก็ จัดใส่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้ำยาทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะเช็ด อันนี้น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะพี่น้องค่ะ กาแฟค่ะกาแฟเนาะค่ะเนาะ <coughs> แล้วก็น้ำยาล้างเอ่อถ้วยล้างชามนะคะพี่น้องค่ะ อ้อยคัด ถ้วยคัดชามนะพี่น้อง ข้าวถุงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ข้าวกิโลหนึ่ง แล้วก็แปรงสีฟันเนาะค่ะเนาะเอ่อ ยาเนาะค่ะขาดบ่ได้ก็คือยาเนาะพี่น้องค่ะไปอยู่ไสก็ขาดยาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ <coughs> ใส่ลงไปเนาะค่ะ มันก็สิไปซื้อเอาดอกไม้เนาะค่ะไปซื้อเอาดอกไม้ก็เป็น เอ่อน้ำเนาะน้ำแพ็คหนึ่งเนาะค่ะไป ไปถวายน้ำหมู่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะเด้อ บ่มีอิหยังมากมายเนาะค่ะไปนี่ก็บ่แม่นอันนั้นเด้พี่น้อง หนาวหนาวขึ้นไปสูงๆพู้นเด้ <laughs> อยู่เทิงภูเทิงหั้นพู้นเด้หนาวหลายนะคะต้อง ต้องเตรียมให้พร้อมเนาะค่ะว่าอันเราสิใส่อิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ โอ๊ย หัวก็ต้องเอาให้อุ่นไว้เนาะพี่น้องค่ะ แฮ่งอ้วนแฮ่งใหญ่แฮ่งใส่แฮ่งเอ่อนั่นเนาะ เสื้อนะ เสื้อหนาๆอุ่นๆเอาพี่น้องเอ้ย ต้องไปแนวนี้ คันบ่ไปแนวนี้สัก อย่างเดียวเนาะค่ะ <laughs> ขึ้นไปซั่วสิแล้วเนาะ ซั่วสิแล้วการแล้วงานเนาะค่ะ มีหลายอย่างนะคะ เป็นเป็นบุญ เอ่อ เพิ่นจัดอิหยังบุญ บุญอิหยังล่ะพี่น้อง จำบ่ได้แล้วล่ะ <laughs> บ่เป็นหยังดอกเนาะ ข้อยจำบ่ได้ข้อย <laughs> ข้อยยังเบลอเบลออยู่บ่ได้นอนมื้อคืนนี่บ่ได้นอน ซั่วสินอนซั่วสิได้นอนมื้อคืนนี่ตีตีสองพี่น้องเอ้ยสาวพิมพ์ <coughs> เลิกงานอั่น ปาร์ตี้แล้วสาวพิมพ์ก็ ล้างถ้วยล้างชามเนาะล้างนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ <coughs> เช็ดในคงในครัว <laughs> ซั่วสิแล้วอีพี่อีน้องข้อย เมื่อยหลายเมื่อยหลาย วันนี้ไปนอนได้สองชั่วโมงนี่นี่ เอ่อตั้งนาฬิกาปลุกตีห้าครึ่ง <laughs> ตีห้าครึ่ง ก็เอ่อนอนตีสองกว่าๆเนาะค่ะเนาะอยู่ประมาณสองชั่วโมงเนาะคะตอนนี้ท่าหมู่อยู่เนาะพี่น้องคะท่าหมู่ <coughs> เจ้าได้หยังไปบ้านนั่นแนวกินข้อยอั่นทอดไข่ทอดไข่แล้วบัดทีนี้ข้อยก็อั่นเอามาผัดกะเพราเนาะค่ะเนาะเฮ็ดผัดกะเพราเนาะค่ะ ผัดกะเพราทอดไข่เนาะค่ะเนาะ ผัดกะเพราไข่ทอดอิหยังประมาณนี้แหละ <laughs> นั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า อันขอบคุณหลายๆเด้อซั่วสุซั่วหมู่สิมาเด้อบาดนี้จักยามใดดอก เอ่อ ว่าสิออกเอ่อเจ็ดโมงเช้าว่าซั่นอันนี้ อีก สิบกว่านาทีเนาะค่ะเนาะหมู่เขาก็มาก็สิได้พากันออกเดินทางนะ ระยะทางสิประมาณ เอ่อ <coughs> สามสิบ เกือบสี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะ ไปวัด บ่แม่นบ่แม่นอยู่ไกลไกลสาวพิมพ์เนี่ยไกลเติบอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า <coughs> ใจประสงค์สร้างเนาะค่ะเนาะ ไกลปานใดก็ต้องไปนะคะไปเอาบุญเนาะค่ะเนาะ บ่มีปัญหาเลยอันกับการคำว่าไกลเนาะค่ะไปนำกันห้าคนเนาะค่ะก็สิมีอั่นหมู่สาวพิมพ์ เอ่อสามคนแล้วก็ลูกสาวสาวพิมพ์แล้วก็สาวพิมพ์ไปนำไปนำกันห้าคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นำกันเนาะเดี๋ยวสิอั่น เอ่อ เอางานบุญมาฝากเนาะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า <coughs> ขอให้ทุกคนมีอยู่ดีมีแรงนะคะคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อขอบคุณที่ <coughs> แวะเวียนเข้ามายาม เอ่อถามข่าวสาวพิมพ์นะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมเด้อกดไลค์สาวพิมพ์นำแหน่เด้อพี่น้องค่ะเข้ามาก็ได้ สิได้มีอั่นคลิปใหม่ๆงามๆสวยๆตลอดเวลาแล้วข้อยตัวแต่หมู่ว่าติมาฝากนะจ๊ะเนาะไปก็ได้พี่น้องค่ะ <coughs> มันสวยแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหมู่เพิ่นก็มาเนาะค่ะเนาะสิไปซื้อเอาน้ำเนาะค่ะ บ๊ายบาย